สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้จะเป็นการสาธิตนะฮะตัว Beger WoodStain นะฮะเบอร์ เอส สองเก้าศูนย์หนึ่ง สีย้อมไม้ชนิดกึ่งเงา สีไม้สักทองนะครับก็ผมถ่ายย้ายตัวสีจากกระป๋องเนี่ยนะกลับไปไว้ในขวดพลาสติกอย่างนี้แล้วนะฮะ แบบที่สาธิตในตอนที่แล้วเนี่ยนะอันนี้ผมเก็บไว้ได้นานแล้วนะ ขวดมันจะบี้ๆอย่างเงี้ยนะก็อันนี้ในส่วนฝาเนี่ยผมใช้ฝาอะไหล่มาสลับเปลี่ยนแทนได้นะฮะแทนฝาเดิมเขาได้นะฮะมันก็จะแน่นขึ้นนะฮะเพราะว่าฝาเดิมเขาเนี่ยเวลาใช้ใช้ไปเกลียวมันจะเกลียวหวานบ้างปิดไม่สนิทบ้างนะครับผมก็จะใช้ฝาอะไหล่นะที่เก็บสะสมไว้เนี่ยนะฮะมาสลับใส่แทนนะฮะก็จะแน่นนะฮะตัวขวดเนี่ยเวลาใช้ใช้ไปมันก็จะบี้ๆแบบนี้นะไม่ต้องตกใจนะใช้ได้นะอันนี้ผมเก็บมานานแล้วนะเก็บไว้ใช้นานแล้วตอนที่แล้วนี่ผมถ่ายเก็บไว้นี่มันก็เยอะนะผมใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะหลายวันหลายคืนนะ ผ่านไปเป็นเดือนๆเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับถ้าสมมุติว่าเก็บไว้นานๆเนี่ยนะมันจะเป็นตะกอนนะครับเนื้อสีมันจะนอนก้นเป็นตะกอนหนาๆเลยนะครับก่อนใช้งานแล้วก็เขย่านะเขย่าขวดไปจนกว่าก้นขวดจะใสนะครับก็คือไม่มีเนื้อสีตกตะกอนนอนก้นแล้วนั่นเองนะครับ นะเขย่าแบบนี้ เนี่ยนะคือเก็บไว้ในขวดแบบนี้มันก็สะดวกดีนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ในกระป๋องเนี่ยมันเก็บรักษาไม่ได้นานนะฮะ แล้วมันก็ต้องคนก่อนใช้งานใช่ไหมครับถ้าเราเก็บใส่ขวดแบบนี้เนี่ยแล้วก็เขย่าได้เลยนะเขย่า มันก็จะเร็วนะสะดวกรวดเร็วดีแล้วก็สีเข้ากันทั่วแน่นอนนะครับ นี่นะ เนี่ยเนี่ย คนไม่มีเนื้อสีนอนอยู่แล้วนะครับใช้ได้แล้วนะฮะเทแบ่งออกมาแค่พอใช้นะครับเพราะว่าถ้าสีเหลือเนี่ยอย่าเทกลับเข้ามาในขวดนี้นะครับ สีเหลือนี่หมดอายุการใช้งานไปเลยนะในส่วนที่เหลือเนี่ยนะก็ไปหางานเตรียมงานไว้สำหรับเอาไปทานะฮะ นะสำหรับสีที่เหลือนะครับอย่าเอามาเทกลับเข้ามาในขวดเก็บรักษาแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะพากันเสียนะครับ ให้เทแบ่งออกไปใช้แค่พอใช้เท่านั้นนะครับ นี่นะ ก็อันนี้ก็ตัวงานก็จะเป็นอ่าอันนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนนะไม่ทราบชนิดนะสีเขาจะออกขาวๆนะครับอันนี้เป็นไม้ยางนะฮะขัดด้วยกระดาษทรายในส่วนที่โดนคมเครื่องมือเรียบร้อยแล้วแล้วก็เช็ดแล้วก็อุดโป๊นะฮะขัดรอยโป๊ให้เรียบร้อยเอากระดาษทรายใช้แล้วหรือกระดาษทรายธรรมดาเนี่ยลูบเบาๆตัดหัวเสี้ยนให้พอลื่นนะฮะเสร็จแล้วก็ทา เชลแลกทับเป็นเที่ยวที่สองนะครับเนี่ยนะแล้วก็จะมาสู่ขั้นตอนของการใช้ตัววานิชหรือสีย้อมไม้นะครับก็ผมจะเรียกว่าเป็นวานิชนะเพราะว่าเขาเป็นสีตระกูลเดียวกันกับสีอีนาเมลนะครับอันนี้เป็นสีเดิมๆนะของไม้ยางนะครับ อันนี้ก็เป็นสีไม้ยางที่ทำสีสักทองไปแล้วนะครับ นี่นะ อันนี้ทาไปสามเที่ยวแล้วนะครับ ต้องทำสีตัวอย่างดูก่อนทำสีจริงนะครับโดยใช้วัสดุชนิดเดียวกับที่เป็นชิ้นงานนะฮะมาทดลองทำสีดูก่อนนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นส่วนของขานะครับอ่านี่ขาตอนที่ยังไม่ทำสีนะอันนี้ก็ทำสีย้อมไม้ไปแล้วนะครับนี่นะฮะ อันนี้ด้านนี้ทาชะแลกก่อนนะครับแล้วก็ทำทาสีย้อมไม้นะครับส่วนด้านนี้เนี่ยยังไม่ทาชะแลกนะแล้วก็ ทาสีย้อมไม้นะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ ไม่แตกต่างกันนะครับก็ผมก็แนะนำให้ทาชะแลกไปก่อนนะเพื่อเพิ่มการยึดเกาะที่ดีนะฮะแล้วก็กันยางไม้ไปด้วยในตัวนะครับ วานิช แค่พอใช้นะสามส่วน นี่นะ อืม ประมาณนี้นะ สามส่วนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเติมอ่าอันนี้เป็นน้ำมันสนนะน้ำมันสนหรือน้ำมันซักแห้งนะฮะหนึ่งส่วนนะครับก็จะเป็นน้ำมันสนใหม่ก็ได้นะฮะอันนี้ผมใช้น้ำมันสนเก่านะครับที่เหลือจากการใช้ล้างแปรงครั้งก่อนนะฮะก็ครั้งก่อนผมใช้สีวานิชเบอร์เดียวกันนี่นะฮะ ใช้ในการทาแล้วก็ใช้น้ำมันสนในการล้างแปรงนะฮะแล้วก็พอล้างแปรงแล้วเนี่ย น้ำมันสนที่เหลือจากการล้างแปรงเนี่ยแล้วก็เทรวบรวมเก็บไว้ในขวดแบบนี้นะครับแล้วก็นำไปกรองนะฮะกรองด้วยถุงน่องไนล่อนนะฮะ นะแล้วก็กลับมาเก็บไว้ในขวดเนี่ยนะฮะ มาใช้ผสมกับวานิชในงานทาต่อไปได้อีกนะครับเนี่ยนะ เมื่อสักครู่นี้ก็วานิชนะฮะ วานิชสามส่วนนะ น้ำมันสนลงไปสักหนึ่งส่วนนะครับ เจือจางหน่อยนะ น้ำมันสนหนึ่งส่วนนะ คนให้เข้ากันนะครับ สีที่เหลือจากการทาเนี่ยนะฮะอย่าเอาไปเทกลับเข้าไปในขวดเก็บสีอีกนะครับเพราะว่ามันจะพากันเสียนะครับเราก็แบ่งเทแบ่งออกมาแค่พอใช้เท่านั้นนะครับ แค่พอใช้ทาเท่านั้นนะ อืม เข้ากันดีแล้วก็ทานะฮะ ผมผสมสีมาเกือบพอดีเลยนะฮะ อันนี้ก็ผมทา วานิชไปแล้วนะเที่ยวที่หนึ่งนะครับ ก็จะทาไม่เกินสามเที่ยวนะผมอาจจะจบที่เที่ยวที่สองเลยก็ได้นะฮะ อันนี้ก็หลังจากทาเสร็จนะเที่ยวแรกแช่แปรงไว้ในน้ำอย่างนี้นะครับนะกันขนแปรงแข็งนะครับ อ่า แล้วอีกหกชั่วโมงข้างหน้าเราก็จะมาทาเที่ยวต่อไปนะครับ ถึงตอนจะทาแล้วก็เอาแปรงขึ้นมานะฮะเอามาปัดบนผ้าสะอาดนะผ้าแห้งสะอาดนะฮะให้ขนแปรงแห้งนะครับ ครับเวลาผ่านไปเกือบหกชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะนำแปรงนะฮะที่แช่น้ำไว้เนี่ยนะครับไปปัดปัดบนผ้าแห้งสะอาดนะครับให้ขนแปรงแห้งสนิทนะครับก็อันนี้เป็นแปรงนะฮะ ที่เอาขึ้นมาจากกระบอกที่แช่น้ำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เช็ดนะฮะ นี่นะฮะ ใช้ผ้าแห้งสะอาดนะครับรีด มาเช็ด ขนแปรงนะครับ นะเช็ดเช็ดให้ทั่วเลยนะครับปัดปัดแบบนี้นะฮะปัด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 ไปนะฮะ ก็เดี๋ยวขนแปรงเขาจะแห้งเองนะครับ น้ำมันจะไม่เกาะขนแปรงมากนะครับเพราะว่าตัวแปรงเนี่ยเราไปใช้ทา วานิชหรือสีน้ำมันแห้งช้ามาก่อนนะครับ ปัดปัดอย่างนี้นะ นี่นะอ่า พอใช้ได้แล้วนะ นี่นะครับ วางแปรงพาดไปบนเศษไม้แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ เช็ด เช็ดตัวกระบอกนะอ่าอันนี้เป็นกระบอกนะครับเมื่อสักครู่ผมนำไปเท น้ำออกจากกระบอกนะฮะลงในภาชนะที่ผมเตรียมไว้นะครับอ่าเวลาตัดกระบอกเนี่ยนะตัดกระบอกอ่าลึกประมาณนิ้วเรานะล้วงเช็ดได้สะดวกนะครับ อ่าผ้าสะอาดเช็ดนะเช็ดกระบอก เนี่ยกระบอกพอสะอาดแล้วนะฮะก็ผมจะมีภาชนะที่เตรียมไว้สำหรับเทน้ำเสียจากงานสีโดยเฉพาะนะครับจะไม่เทลงในท่อระบายน้ำโดยตรงนะครับแล้วก็จะไม่เทสาดไปที่ที่ดินหรือสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลยนะฮะผมจะเทไว้ที่ภาชนะที่เตรียมไว้ให้น้ำเขาระเหยไปเองตามธรรมชาตินะครับก็จะมีเศษคราบสารเคมีนะฮะติดอยู่ที่ภาชนะอันนั้นนะฮะแล้วก็จะนำไปทิ้งที่จุดรับทิ้งนะฮะของทางเทศบาลนะครับ พวกขยะอันตรายต่างๆเนี่ยนะฮะจะมีจุดรับทิ้งไว้นะผมจะนำเขาไปทิ้งที่ตรงนั้นนะฮะเวลาผ่านไปอ่าเกือบหกชั่วโมงแล้วนะครับแล้วก็เราจะเตรียมทาวานิชทับเที่ยวที่สองนะครับเราจะใช้กระดาษทรายใช้แล้วนะฮะหรือกระดาษทรายเบอร์สามร้อยยี่สิบเนี่ยนะฮะ เนี่ยลูบเบาๆนะครับให้ทั่วเลยนะครับ อ่าผมทำเป็นตัวอย่างนะฮะ เนี่ยลูบเบาๆอย่างนี้นะครับ ลูบผ่านๆนะให้ทั่วทุกตัวเลยนะฮะลูบตามลายไม้นะครับ เนี่ยลูบเบาๆอย่างนี้นะครับก็ถ้าสีมันยังไม่แห้งดีเนี่ยนะฮะมันจะติดเป็นคราบดำๆนะครับเหมือนขี้ไคลดำๆติดอยู่บนกระดาษทรายนะอันนั้นก็คือสียังไม่แห้งดีนะครับต้องทิ้งไว้อีกสักหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่นี้ลูบแล้วนะฮะ ไม่มีคราบนะเนี่ย ลูบแล้วไม่มีคราบขี้ไคลดำๆติดที่กระดาษทรายนะฮะแสดงว่าสีแห้งทาทับได้แล้วนะครับ หาลูบทั่วแล้วก็ ผ้าแห้งสะอาดเช็ดตามนะครับ เช็ดให้ทั่ว ให้คราบฝุ่นหายไปนะ วิธีทาก็ทาเหมือนตอนทาเที่ยวแรกครับ นี่ภาพอาจจะมืดหน่อยนะฮะเพราะว่าผม ทาตอนกลางคืนนะครับ ทาจากบนลงล่างนะฮะ เริ่มจากตรงกลางนะ ลาก ออกไปนะครับ จากตรงกลางลากไปที่ขอบนี่นะ ทาแบบรีดแรงนะ อ่าตรงลายนี่ ทาตามลายไม้นะครับ ทาเหมือนทาเที่ยวแรกนะครับ